สบายดีพี่น้องมือดีน้อยที่เคสิพามาเบิ่งครอบครัวเพื่อสุขภาพเตรียมพร้อมทุกอย่างเนาะคือครอบครัวของน้อยเองเนาะคืออยู่บ้านของน้อยเองมาเบิ่งเพื่อสุขภาพนํากันพี่น้องบ่มีแนวเหตดเนาะบ่มีแนวเหตดอันนี้ไม่หยั่งน้อกเจ้ีว่าอันนี้ไม่หยังเนาะอันนี้คือตัวนี้กล้องของตัวนี้เนาะอันนี้มันคือเครื่องกวด ความดันเนาะเพราะว่าตัวเองมีควมดันก็นเลยเพื่อสุขภาพตัวเองต้องเซ็กตัวเองอยู่ทุกเวลาต้องซื้อเครื่องกวดด้วยตัวเองมาเนาะมากวดด้วยตัวเองนี่คือเครื่องกวดควมดันเนาะเพื่อสุขภาพพี่น้องเอ่ยตองระวัดระวังเนาะอ,อากาศ้อนหรือว่าอากาศหนาวเนาะถ้าห้าเป็นไป,น,ปนแล้วมันจะหักษา โบหายพี่น้องต้องระวังไว้เนาะต้องกะเกี่ยมสองอย่างนี่ไว้ตัวนี้แม่นเครื่องวัดเทกธาตุน้ำตาลพี่น้องตัวนี้แม่นเครื่องวัดเทสกำตาลตัวนี้แม่นเค็มซักยาเนาะเค็มซักยาตัวนี้แม่นกระป๋องเครื่องแต๊ดเนาะกระป๋องแผ่นแต็ดนเนาะแผ่นเต๊ดอยู่ในอยู่ในกระป๋องนี้เนาะอยู่ในป๋องนี้จะเอามาเข้า เามา้าหูนี้เทงตัวนี้เทงเข็มเทงเลือดเทงเข็มแล้วแมนเอาตัวนี้เอาแผ่นตัวนี้เนาะมาแปะใส่เนาะตัวนี้เมนคีอันแผ่นเนาะแผ่นมันบ่แมเมนโฆษณาเดอ้อมารีวิวเพื่อสุขภาพให้เบึงป่องนี้มันจะมีเส้าห้าอันเส้าห้าอันลายเสนเติร์พี่น้องสามเสนปลายเนาะมันจะได้เดือนเดือนหนึ่งได้ประมาณเดือนหนึ่งเนาะกั่วอ,อะไรเนาะอันนี้เมนแผ่นแตะด แผ่นตัวนี้จะเอาเข้าทั้งหัวตัวนี้เนาะเจียทั้งนี้ลงแล้วก็เอาตัวนี้เตดเส่เลือดน้ำมือเฮามันจะขึ้นมาลำหน้าจอตัวนี้เฮาเปิดเครื่องแล้วมันจะขึ้นมาในหน้าจอเลยแบบนี้เนาะอันนี้กวดที่ผ่านมาพี่น้องผลกวดกวดที่ผ่านมาเนาะตัวนี้คือผลกวดกวดที่ผ่านมาของตัวเองเนาะได้ซิกทุกวันได้ซิกทุกวันเพราะว่า้าราตาลขึ้นลง ตัวนี้เครื่องวัดเทกค,ควมดันพี่น้องตัวเองก็เป็นควมดันยุ่นแล้วเนาะกรบโบแห้งแตยยานเพื่อไวเพราะว่าตัวเองอายุเกยแล้วอายุลาแล้ว,ลลวต้องเซ็กเนาะโมเม่นพยานที่หุ้นแห้งในตัวเองดอกเซ็กตัวเองซื้อมาเพื่อเซ็กสุขภาพให้ตัวเองทุกอาทิตย์บางเทือกกระบามือเซ็กพี่น้องอันนี้เม่นบได้ปิ่นพยาิประจําตัวหลายอย่างเนาะยานป้องกันไว้เท่านั้นถ้ามันขึ้นแห้งแล้วเบาก็ ไปหาหมอแล้วกระท่านยาลงเนาะกินยาให้มันลงเท่านั้นเนาะเพื่อซ็กสุขภาพเนาะตัวนี้ต้องมีไว้เป็นพยาบาลให้ตัวเองเป็นหมอให้ตัวเองเพื่อสุขภาพของตัวเองเนาะเพราะว่าอายุแกแล้วเราต้องเขียมทุกอย่างเนาะเขียมทุกอย่างเป็นหมอส่วนตัวของตัวเองเลยเนาะกวดเองกวดเองเนาะพี่น้องกวดเองเต่ละมือเนาะรู้สึกไม่เมือเอ่อยแลวกะมาวัดควมาวดมดันตัวนี้เนาะมาวัดความดันตัวนี้เนาะ ตรงไซส่สองท่านไซส่ท่านเนาะไซส่ท่านกระสิโบโบเพลงพี่น้องโบเพลงควรซื้อไวเนาะเวลาเฮาเทเฮากระบี้ตัวนี้มันจะขึ้นมาตัวนี้เนาะถ้าคมดันขึ้นมันจะขึ้นมาตามเล็กน้ำหน้าจ่อเฮาค้มดันในกระมีเทวัดเทหัวใจกรรมจรเนาะสามบนพี่น้องเนาะเพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพเนาะบ่มีอย่างเลยมารีวิวให้บึ้งอันนี้แมน หมอประจำบ้านตัวเองต้องเป็นหมอเองปวดทุกวันพี่น้องหลังหลังมือมือตัดกวดเนาะเม็ด่าเป็นเบาหวานยังแห้งโบ่เนาะอยากรู้ว่าตัวเองมีทัตุเบาหวานสูงโบ่เหลือตำทา่าถ้ามีมีเสื้อเบาหวานแล้วเนาะมีเสื้อเบาหวานแต่น้ำทั้น้ำตาลลุ้เนาะถ้าตาลาต่างลุดถทามันลุดหลายเ ah, ทาก็หากินหวานใส่เนาะถ้ามันขึ้นหลายเทากับโบกินลดควา,หามหวานลงเนาะ คมดันคือกันอันนี้มันมีไว้ประจํบ้ันดีที่สุดพี่น้องเนาะโบเมนว่าโอ้เมื่อยๆข้อมดันลดกระเล่นไปหาหมอรถอันนี้มันไซ้ได้หลายปีเนาะไซได้หลายปีอันนี้เมนสาหรับความคิดของน้อยเองเนาะสําหรับความคิดของน้อยเองอันนี้เมนครอบครัวเพื่อสุขภาพพี่น้องเนาะอันนี้การรีวิวให้เบิ้งว่าประจําวันเบียประจําวันเม่นอย่างเมนทุกมือตื่นมาตรงเป็นหมอให้ตัวเองสาก้นเนาะ ตัวเองบ่แม่เป,เป็นเป็นพญายที่ประจําตัวเองให้แห้งโบโบเซ็กตัวเองไว้เพราะว่าเฮาเก้แล้วต้องระวัดระวังให้กับตัวเองพี่น้องเนาะดีบ๊วรบุดีกะแล้วเต่ของบุคคลจะคิดเนาะอันนี้น้อยว่าสําหรับน้อยแล้วไม่ดีที่สุดต้องมีเครื่องมือกดมันก็บ๊ได้ง่ายเนาะบ่แม่สิไปเพิ่งแต่เพศเตหมอเนาะเพิ่นกับ,บุมมีเวลาให้กับวฮาว่ากเสียเงินหลายซื้อตัวเดียวนี้คุ้มค่าหลายปีพี่น้องแต่ตัวนี้ได้ซื้อลดุ มืดอเซื so, ้อเนาะเพื anyway. yes hmm. ่อว่าเราจะหูหวาถ้าน้ำตาลเขาลุดแหงโบถ้าเฮาป้าไปมีแต่กินกินมันลุดลงแหงอันตรายพี่น้องลุ่ยจำได้มันโปพอกินเฮากับุกินเฮาควดเองเลยเนาะมาคนนี้เนาะการรีวิวเกี่ยวกับครอบครัวสุขภาพเนาะครอบครัวสุขภาพกระเบนมาคนนี้กระเบนคลิปนี้น้อยขอจโยไปเท่านี้บบมีแนวเหตุเนาะเนาะควรรักษาตัวเองเลยพี่น้องอายุฮอกเก่แล้วคนคูมือนี่อยู่น้ำสารเคมีหลายเนาะ เข้ามาแล้วถ้าว่าไพโฟว่ามันดีสําหรับซื้อเครื่องวดเบาหวานคือเครื่องเตทอ่าเบาหวานเครื่องเทคมดันนวัดควมดันไว้อยู่เพื่อนมีการดีที่สุดแม่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อบายบายพี่น้องป้ององ